ถ้อยคำให้การของพี่เนี่ย สามารถใช้เป็นพยานในการพิจารณาของศาลได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายหรือบุคลากรที่ไว้วางใจนะครับ สามมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจ ทราบเมื่อการจับกุมที่ต้องการจะแจ้งใครทราบนะครับ ญาติ นะครับถูกตามกฎหมายนั้นขออนุญาต
นะครับ แล้วก็เรามีการปฏิบัติการที่สำคัญร่วมกับทางท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคือท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมีการ
กราบเรียนท่านอธิบดีกรมอุทยาน แห่งชาตินะครับนะซึ่ง ผมก็ทำงานร่วมกับท่านมาเป็นเวลายาวนานนะครับนะวันนี้เราก็มีการทำงานร่วมกันนะฮะของตำรวจภูธรภาค 4ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ในเรื่องของการปราบปรามการลักลอบตัดไม้พะยูงนะครับนะฮะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็มีการสั่งใช้เงินออเดอร์ ไม้พะยูงนะครับเพื่อจะนำเข้าไปประเทศจีนนะครับเพราะอะไรครับเพราะไม้พะยูงเนี่ยเป็นไม้ที่ มีน้ำมันในตัวเองนะครับในประเทศจีนใช้ไปแกะสลักนะครับวันนี้ก็ใช้ในการทำก่อสร้างหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มีการออเดอร์โดยคนจีนนะซึ่งใช้เงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เฟซตั้งแต่หลายเรื่องนะครับ โดยลำพังของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมเดียวเนี่ยไม่มีทางเลยฮะไม่มีทางที่จะไปสกัดกั้นหยุดยั้งขบวนการ ประเภทนี้ได้เลย เหมือนที่ท่านรองผบ.ได้เรียนแล้วว่าเป็นขบวนการข้ามชาติ เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็มีการนำเงินนะครับสดๆมาลงทุน ในลักษณะที่พร้อมที่จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ แล้วก็มีออเดอร์ที่ค่อนข้างสูงมาก นะครับ แล้วเขาพร้อมที่จะเสี่ยงในการที่จะ สูญเสียเงินก้อนนั้นด้วย เพราะว่าเขาสามารถขายได้ในมูลค่าที่ 5-10 เท่า นะครับของราคาที่เป็นอยู่ที่ซื้อขายปัจจุบันซึ่งแพงมากนะ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ต้นไม้เราถูกตัดในป่า ในช่วงปีที่ผ่านมานี่สูงมากครับ เพราะว่าทุกคนก็อยากได้ตังค์ นะครับ แล้วก็มีเงินมาลงจนถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ไปหาออเดอร์มานะครับ บางทีเนี่ยเราถูกขโมยข้อมูลนะ เรามีศูนย์ Smart Patrol ที่เวลาเจ้าหน้าที่เราลาดตระเวนเนี่ย เราจะรู้ว่าต้นไม้มีค่าเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนบ้าง เขาก็จะมาสืบค้นแล้วมาขโมยข้อมูลเหล่านี้นะครับ แล้วก็เอาพิกัดเหล่านี้ไปใช้ไปขายกันนะครับ บางทีแค่ขายว่าต้นไม้อยู่ที่ไหนเนี่ยเขาได้เงินละ 5,000 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีมูลค่าสูงมาก แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมามองว่า ทำอย่างไรให้หยุดยั้งตรงนี้ได้ เราก็ทำลำพังไม่พอแล้วตอนนี้ผมได้ขอความร่วมมือจากทางสตช.ตอนนี้ก็จะมีกระทรวงต่างประเทศ มีปปง เพราะผมต้องการที่จะหยุดกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่2 ประเทศที่3 หรือประเทศปลายทาง เขาจะมีกระบวนการเหล่านี้ขึ้นมา ว่าเราจะทำยังไงในเรื่องของการสกัดกั้นการเข้าประเทศ การสกัดกั้นในเรื่องของการ เงิน นะครับ หรือแม้แต่การที่จะมาเชื่อมโยงในการสนับสนุนการทำผิดทั้งหมด อันนี้นะครับก็คือคุณูปการที่ทางสตช.จะช่วยเรา คดีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคดีปล้นไม้ที่โรงไม้อี่ที่มุกดาหาร ท่านรองผบ.ส่งทีมมานะครับ ทั้งในพื้นที่ทั้งทีมส่วนกลางมาช่วย ก็จนสามารถออกหมายจับได้เยอะแยะไปหมด รวมถึงเจ้าหน้าที่ผมเองด้วย ซึ่งผมก็ต้องปัดกวาดบ้านของผมเองด้วยเหมือนกันนะ ก็ถูกหมายจับได้ด้วยนะ เป็นข้าราชการก็ตอนนี้ก็ยังติดคุกอยู่นะ รวมไปถึงพื้นที่ที่อุบลราชธานีท่านก็กรุณาส่ง ทีมตำรวจไปสืบสวนสอบสวนจนสามารถออกหมายจับได้อีก8คนเป็นชาวลาว2แล้วก็เป็น คนไทย6คน ที่เจ้าหน้าที่ของเราถูกยิงตายในพื้นที่ที่มีการ ค้ารถเถื่อนข้ามชาตินะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นการกระทำเป็นการทำงานที่เห็นผลมากแล้วก็ ทำให้ขบวนการเหล่านี้เกรงกลัว แต่เราคงไม่หยุดแค่นี้เราจะต้องหยุดขบวนการเหล่านี้ให้ได้ แล้วก็จะต้องทำยังไงให้ไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยให้ได้ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยระวังในเรื่องของไม้ของเราที่จะต้องถูกตัดซึ่งก็ต้องมาแก้ไขกันที่ปลายเหตุ เราเผลอเมื่อไหร่มาก็ถูกตัดไปแล้วซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไร นั้นตรงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะท่านรองผบ.เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ในข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สืบค้นเนี่ยก็ได้รับจากการสั่งสอนจากพี่ๆจากตล.นี่แหละไม่ว่าจะเป็นระบบ i2 ระบบอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมอบแฟ้มข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่มันเชื่อมโยงกับ ชาวต่างชาติหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นชาวลาวชาวเวียดนามนะครับชาวจีนหรือบางคนก็ถือสองสัญชาติจะขออนุญาตมอบแฟ้มหลักฐานเหล่านี้นะครับมอบให้ท่านรองผบ.ไว้เป็นข้อมูลนะครับในการที่จะขยายผลต่อไปก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผบ.ตร.ครับ
กันนะครับนะซึ่งท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายให้ผมลงมากำกับคดีร่วมกับท่านผู้บัญชาการนะครับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับนะแล้วก็ท่านผู้การศูนย์สืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจภูธรภาค 4คืออย่างนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับนะจากการที่ เรารับข้อมูลมาจากทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับโดยท่านอธิบดีได้พูดคุยกับผมนะครับนะเราก็ได้ขยายผลแล้วก็สืบสวนนะฮะจนกระทั่งพบว่าเป็นกระบวนการเหมือนเดิมนะครับก็เป็นกระบวนการของคนจีนนะครับนะที่เอาเงินเข้ามาแล้วก็มีนายหน้านะอยู่ในฝั่งไทยแล้วร่วมมือกับหัวหน้า พฤกษศาสตร์ลงมาอีกนะครับนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าที่รัฐนะครับเป็นข้าราชการในสังกัดของ กรมอุทยานแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจากการสืบสวนขยายผลนะครับนะเราก็ทำการขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลทั้งหมด11 คนนะครับนะก็ในส่วนฝั่งไทยวันนี้เราจับไปแล้วทั้งหมด11 คนนะครับนะตั้งแต่ในเรื่องของความผิดเรื่องการบุกรุกนะครับนะเรื่องการ บุกรุกเรื่องการลักลอบนะครับนะร่วมกันลักทรัพย์ในสถานที่ราชการในเวลากลางคืนนะครับนะแล้วก็ รวมถึงในเรื่องของการ ข่มขู่ข่มขืนใจต่างๆเพราะมีการใช้อาวุธเข้าไปนะครับนะเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของกระบวนการคนจีนวันนี้เราทราบตัวแล้วเราขอมัดหมายจับต่อศาลแล้วนะครับทั้งหมด4 คนนะครับมีทั้งคนจีนคนลาวนะแต่ว่าทันทีที่ก่อเหตุก็ได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับนะซึ่งส่วนนี้นะผมจะทำเป็นหมายแดงนะครับเพื่อประกาศสืบจับในระบบอินเตอร์โปลนะครับ ส่วนคนลาวนะครับนะคนลาวที่มีชื่ออยู่นะครับนะที่เป็นนายทุนนะครับสัญชาติลาวนะครับนะคือนายสายคำนายโอไดต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะประสานกับทางผบ.ตร.ลาวนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะเพื่อจะให้เร่งเอาตัวในฝั่งลาวนะครับคือในเรื่องของกระบวนการเหล่านี้นะครับก็ต้องกล่าวเรียนว่าถ้าจับในฝั่งไทยอย่างเดียวนั้นไม่หมดนะครับนะต้องจับนอกประเทศด้วยนะครับนะถ้าจับนอกประเทศเดี๋ยวสักพักก็หมดนะครับนะหรือเบาลงไอ้หมดคงไม่หมดนะครับนะเพราะว่าวันนี้ในเรื่องของไม้พยูงนะครับนะมีความต้องการมากในประเทศจีนนะก็ต้องเรียกว่า คนจีนเนี่ยนะครับมีรสนิยมในเรื่องของไม้พยูงสูงนะครับนะเพราะฉะนั้นในบ้านจะต้องมีไม้พยูงมีเฟอร์นิเจอร์ไม้พยูงนะครับนะเพราะฉะนั้น เงินเนี่ยเป็นพันพันล้านนะครับนะที่เอามากว้านซื้อไม้พยูงในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยเราไม่หวงแหนนะครับต่อไปเราจะหมดไม้พยูงแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นจีนมีความต้องการที่เอาไปรวมถึงเอาไปแกะสลักไม่พอนะครับนะแต่ก็ยังเอาไปใช้สร้าง พระราชวัง นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับนะในลักษณะที่เป็นการปกปิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศนะจะต้องหวงแหนทรัพยากรของเรานะครับไม่งั้นถ้าท่านมาคนในตำบลหมู่บ้าน นั้นยังเห็นแก่เงิน 2,000 3,000 นะครับแล้วรวมถึงนายหน้าฝั่งไทยก็ยังทำแบบนี้อยู่นะครับนะแต่ผมต้องเรียนว่าในเรื่องของการจับกุมทั้งหมดนะครับวันนี้เราจะดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินคู่ขนานกันไปนะครับแล้วก็ ใช้มาตรการในการยึดทรัพย์นะเพื่อจะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่มีเงินทองที่จะต้องกลับมาทำ แบบนี้ได้อีกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นทรัพย์บ้านรถที่ดินต่างๆเดี๋ยวต้องไล่สืบทรัพย์แล้วดำเนินการยึดทั้งหมดนะครับเพื่อให้ตกเป็นของแผ่นดินนะกระบวนการเหล่านี้ในฝั่งไทยนะจะได้ไม่มีเรี่ยวแรงกลับมาทำแบบนี้อีกนะครับนะเพราะฉะนั้น
พันธุ์พืชนะครับได้มอบให้กับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับซึ่งเป็นพยานหลักฐานในการปราบปรามกระบวนการค้าไม้ข้ามชาตินะครับที่ทาง